ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมาเทคนิคนะคะ จะมาแชร์เทคนิค ใส่กระเป๋า ใส่ซิปกระเป๋านะคะช่างซ่าทำแต่นี้มันเป็นไอเดียใหม่อะค่ะ นะคะ แล้วก็อย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราจะใช้หัวซิปทางเดียวอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นกลมๆนะคะ ทีนี้ เราจะทำยังไงนะคะ ใช้ซิปยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ซิปจะอยู่ด้านในค่ะ เนี่ยค่ะ เง้มเข้าไปนะคะวิธีใส่ซิปของช่างซ่านะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ซิปให้ไปทางเดียวอะค่ะ นะคะ ด้านนี้จะไม่มีนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะกลมเป็นเส้นเดียวนะคะ ทีนี้เราจะตัดซิปนี้ยังไงนะคะ จะมาสอนเทคนิคนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะไม่มีหัวนะคะ เคยเห็นแต่กระเป๋าหัวท้ายใช่ไหมคะสองข้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราทำลักษณะนี้ให้เรา ตัดข้างเดียวนะคะ เนี่ยเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวแล้วก็เย็บรอบนะคะ เส้นเดียวเย็บรอบนะคะ แล้วก็เส้นเดียวเย็บรอบ นะคะ เย็บรอบแล้วทีนี้ เราก็มาก่อนที่เราจะปิดเหมือนที่ช่างซ่าปิด ข้างนึงอะนะ ให้มาจับตรงนี้นะคะ ให้ตรงกัน แต่ถ้าไม่ตรงกันต้องไปเลื่อนที่ตัวที่เราว่าเรา โน้มไปฝั่งไหนมากกว่านะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ พออันนี้ตรงแล้วเราค่อย เก็บรายละเอียดปิดหัวนะคะ ก็เหมือนเอาผ้าพันแล้วก็เย็บนะคะ แล้วก็เก็บขอบอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้จะอยู่ด้านในอะค่ะ เห็นไหมคะ พอรูดมาแล้วสายจะอยู่ตรงนะคะ เห็นไหมคะ สายกระเป๋า เราค่อยเก็บรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เราทำแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเส้นคู่นะ เราก็จะได้ จุกเนี้ย2จุกซ้ายขวา แต่ถ้าเราเอาเส้นเดียว แล้วก็ตีรวบมานะคะ รวบมา ตีรวบมาเส้นเดียวค่ะ แล้วทีนี้ชายเขาจะมาอยู่ประกบกัน เราจะเผื่อกี่นิ้วช่างทราบเผื่อทุกตัว4นิ้วค่ะ หมายถึง ที่เย็บมาถึงริมแล้ว เราก็เย็บเหลือไว้ให้เป็นตะเข็บไว้ดึงอะค่ะ ไว้เวลานั้นเราดึงรูดอะมันจะง่ายนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตในการใส่ซิปกระเป๋าใบนี้คือ ใช้ไอ้ที่รูดที่เดียวนะคะ ไม่ใช่ข้างซ้ายข้างขวานะคะ สังเกตนะคะ เคยเห็นกระเป๋าที่มีหัวรูดซ้ายขวาไหมคะ นั่นแหละ แต่ทีนี้เราทำเป็นหัวรูดฝั่งเดียว ให้เราใช้เส้นเดียวนะคะ ใช้เส้นเดียว พอเส้นเดียวเสร็จเข้ามาประกบกัน พอเข้ามาประกบกันนะคะ พอเข้ามาประกบกันเขาจะอยู่ระดับเดียวกันนะคะ เห็นไหม เราก็ใส่หัว นะคะ วิธีทำให้มีรอยต่อข้างเดียวนะคะ ใช้เส้นเดียวนะคะ วิ่ง เพราะว่าฟันซิปเขาไม่จำเป็นต้องคู่นะคะ เพราะว่าเส้นเดียวเขาก็ขอให้เป็นสำคัญที่ตัวนี้นะคะ เวลาใส่ซิปอะ หัวซิปค่ะ เพราะว่าฟันซิปเขาเหมือนกันค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้ามาถึงแล้วเขาก็จะใส่ซิปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ที่ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือ หัวจุกฝั่งเดียวนะคะ หัวจุกฝั่งเดียวก็คือใช้เนี้ยเส้นเดียวนะคะ อย่าเอาคู่มานะคะ เวลาเย็บติดอะเย็บเส้นเดียวนี่แหละค่ะ ให้รอบกระเป๋าเลย แล้วก็มาชนชาย แล้วเราจะเผื่อ เหลือตะเข็บเท่าไหร่เราค่อยตัดนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าจะตะเข็บฝั่งเดียวนะคะ ตะเข็บฝั่งเดียวมุมเดียวอะค่ะ อันนี้ข้อสังเกตนะคะ ซึ่งช่างซ่าทำนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ถ้าเรามาคู่เลยเรามาใส่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรอยต่อสองรอยซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรารอยเดียวให้เอาเส้นเดียวนะคะ ย้ำอีกก่อน <laughs> นี่แหละค่ะ เส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวตลอดแนวนะคะ เส้นเดียวตลอดแนว ให้ชายเราจะเผื่อเท่าไหร่ เอาไว้เป็นที่จับ ช่างซ่าไว้4นิ้ว เห็นไหมคะ แล้วก็พอเราเย็บ ริมมา มันก็จะมาชนกันเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ข้อสังเกตนะคะ ถ้าจะทำตะเข็บมุมเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บมุมเดียว มุมนี้นะคะ มุมนั้นไม่มีกลม เนี่ยค่ะ บึ๊บ บึ๊บเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บึ๊บคุณอรัญญาอันนี้ชี้ได้มีค่ะ ชี้ได้มี เนี่ยค่ะ ตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ สังเกตไหมคะ มุมเดียว อันนี้จะกลม ใช้เส้นเดียวนะคะ ใช้เส้นเดียวตลอดแนวนะคะ แล้วก็อะไรนะเขาเรียกชายเขาจะมาชนกันเองค่ะ เห็นไหมคะ ข้อสังเกตนะคะ วิธีทำเทคนิคนะคะ ไอเดียมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างๆมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ